ปาพีไฟเข้าไปแล้วแบบ ผมต้องมาเปลี่ยนแม็กปืนอ่ะ โอ้ยทะลุลูกโป่ง
Headshot.
ขึ้นบนขึ้นบนไปเปลี่ยนแม็กเร็วเร็วเร็ว เข้าบีเข้าบีไปไหนไปไหน
ยิงให้เพื่อนพี่ใจเย็นนะ เพื่อน เพื่อนไปยิงไม่ได้หรอ
Triple kill.
วางบีนะพี่วางบีนะ
วางเลยวางเลยวางเลย
สามแยกสามแยก หนังสือลบ
ไปไหนวะ ไม่เห็นวางไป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 
วางเปิดนะวางเปิดนะวางเปิดนะ
วางเปิดวางปิดวางไปเถอะ
Bomb has been planted.
เจอเหรอ
ไม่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 ยิง
<laughs> ลาแป๊บ แล้วมาแล้วมาแล้ว ทางไหนวะ ให้ไปเดินเล่นข้างหลังกูเนี่ยเอาทีมกูเองโอ้ยชื่อขาวๆเนี่ย
เปล่าเปล่า
Helmet protection.
<laughs>
อ๋อผมนึกว่าพี่เคลียร์ตัวนี้แล้ว
ไม่เคลียร์พี่ปล่อยไม่ต้องเคลียร์บางอย่างต้องปล่อยให้มันเป็นเนี่ยมันจะกลัวเว้ย
Helmet protection.
ที่มันจะกลัวเองตอนนี้แม่งมาเยอะแน่เลยเนี่ย <laughs>
ดาเด้งโอ้ยดาเด้งปะโถเอ้ย ฮะ
โดนเลือดแล้วกินยัง
เก็บยาไม่ได้เก็บไม่ได้
เฮ้ยเยอะอยู่ พอแล้วพอแล้วพอแล้วแต่เม็ดหนึ่งอยู่ในตัวพี่นะ
แล้วก็เยอะ
ขึ้นบนนะ
หมดไหม
เข้าบีเข้าบีเข้าบีเขาอยู่เอ็นตัวนี้ตัวท้ายอะตัวท้ายอยู่บัก
Bomb has been planted. Helmet protection.
อ้าว
ลำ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 
Double kill.
ขอลำหน่อย ขอลำหน่อยขอลำหน่อย สูสีอยู่ ตอนนี้ เล่นด้วยได้ไหมครับได้คนครับมามามาครับผมอยู่เซิร์ฟเวอร์อะไรวะ สิบห้าห้องห้องสามผมสิบห้าห้องสาม
ห้าห้องสามครับผม
ผมไม่ใช่หัวห้องนะผมไปแว้นไปเรื่อยนะห้อง ไปก่อนได้เปรียบนะครับไม่ต้องแบก อัพยาด่วน อันนี้ ไปห้องเล็กไปห้องเล็ก หน้าเอ
Bomb has been planted.
ยาแป๊บนะพี่ใจเย็นนะ
ไปห้องเอห้องเอหนึ่งตัวแก้ระเบิดเรียก
Double kill.
บวกแล้วบวกไหวเปล่า เฮ้ยทำไมยังไม่โดนวะแก้ระเบิดเรียกน้องเอตัวนึง เฮ้ยทำไมยังไม่โดนตัวแม่มดล่ะ เฮ้ยตัวแม่มดยิงไม่โดน
Triple kill. Chain killer.
ผมโดนเหลาอ่ะ
ไม่ตัวแม่มดพี่ยิงไม่โดนงงเดี๋ยวเอาเดี๋ยวอัดช็อตนี้ไว้ให้ดู เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ
Bomb defused.
งงเลยยิงเต็มกราฟตั้งหลายตั้งหลายเม็ด ยิงเป็นเคาะเลยนะ
Mission success.
ฝากเข้าจอเข้าใจนะผม
ขำตัวเอง
Okay, let's go.
โดนเหลาได้ไงวะ
แพ้ทางแพ้ทางแพ้ทาง ตัวแม่มด
โอ้ย
Fire in the hole!
อุ้ย
ไอ้ปลาแฝดใส่วะ
เพื่อนเอ
ทีมเดียวกันแท้ๆ
้ ย เพื่อนเอ้ยเพื่อน
Double kill.
ตัวแม่มดแม่งก้างบอลเนี่ย
ซ้ายครับ
Triple kill.
อุ้ย ขอเยี่ยมหน่อยครับ
บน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 
ผมเข้าไอ้บนนะ
สวยสวยสวย เนียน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  ได้ครับได้ครับ
ดีที่เอกกลับมาถามมาเจอ
All right, let's move out.
แต่แต่ตัวแม่มดเมื่อกี้แกยิงเข้าป่ะตัวแม่มดอ่ะ
ผมยิงผมไม่ได้ยิงแม่มดผมยิงตัวใน
ไม่ตอนแรกแกเปิดไง
ผมเปิดเองที่ผมเปิดเองแม่มด
เช็คมุมด้วยเช็คมุมด้วยวิ่งคันเรื่องอย่างเดียวเลย
Headshot.
ไม่หรอก แล้ว
อู้ ขอเกิดใหม่กันแล้วนึง
คุณให้อยู่ที่
Triple kill. Killer.
โอ้ย
อ้าวไม่ไม่ล็อกไม่ล็อก <laughs> ถอดเอาถอดเอาตามปั๊มเดินนานนะ
เออ